บ้านเอ็มอีก บ้านเอ็มบ้านไฟไหม้เนาะก็น้องใต้กันนี่ละ
เออครับแม่น อ๋อ เป็นความเป็นศิลปะเข้าไปเบิ่งเลยผมว่ามันลงสูง เอาไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเข้าไปครับ
ไปแล้วโค้ดเอา
ยังเขียมาก็เออมันเหมือนจีวรพระเลยแบบ
ทางว่าไล่หรือต่อไล่ฤาษีไล่ไล่ไล่เนี่ยไล่เสือ เขาต้องเราต้องปรับปรุงพืชดินไหม
ครับ
เอาเอาเอาปุ๋ยเอาพวกไอ้ไอ้ยังกระปูนขาวมาห้อยปรับสภาพไม่ทำให้ได้กิน
อืม
ถ้าระบบน้ำไม่ถึงกระต่ายมันแรงแข็งโจโดเลยเนี่ย
เนี่ย เราเลาะบ้านเฮานี่ยากปลูกยากครับนกต้นของคนอยู่สองต้นมันมีเป็นแถวมันปลูกเป็นแนวเลย
อ่า อ่ะ พูดพูดอะกระแมน
แต่มันยาวแบบนี้
แมนเมื่อในตอนนั้น ที่ใจไม่หลอกเป่าเนาะคือคมอยู่ซ้ำเนี่ยซ้ำอยู่ก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนหรอกเปลี่ยนแล้ว
เนี่ย เนี่ย
เปลี่ยนหรอก
ก็ปลูกก็ต้อง
ประตูเปิดเองอ่ะถอยเลยครับดึงดึงดึงเปิดดึงเปิดดึงบอสดึงมึงนั่นละโอเคครับ ไปเลยครับ เดี๋ยว
ครับผม
อืม เสียงผีดุ เอาหา
มีตายทั่วๆไปครับ
อ๋อ
ไร้ญาติก็ผ้าสีขาวห่อ
อ่า
กลับบ้าน
ยุ่งสีเขาเอินทียังไงครับ
อันนี้ครับเขาจะหลอกเอามาหลอกคน
อ๋อแล้วผีหลอกสอนเขาก็เป็นรถได้สิบ่หัวไง
เพราะ อ่า มันได้ถึงหัวเสร็จปุ๊บมันมันเป็นคนเป็นรูปอาปาก
อ่า
แต่มูอยู่ท่านตาเนี่ยมันมีใส่แต่หีมันเป็น
ตา
อาตาเลยครับ
เป็นจังสันนี่แหละ
บอลลูกปิงปอง
โอ
ลูกปิงปองอันนี้การ
้
ยกช่องปากมั้งอันอันนี้
อ๋อ
ผมก็มาเทศให้มันเพิ่มให้มันเป็นตะยานขึ้นก็เก่า
ผีมากที่สุดนะ
ครับพวกกระดูกกระเดี่ยวนั่นที่เขาก็
เอาตัว หามา
เป็นโค้งเป็นโค้งมันนั่นแหละเข้ากับมา
อ่า เปิดดิ อ๋อย่างขับก็คือขับไปเลยอันนี้จี๊บจี๊บมา
ที่เกียร์สามนี่รถรถเกษียณก็ใส่เดี๋ยวนี้เขาใส่ห้ามวีแล้วครับ
เออ
ใส่ห้ามวีกันแล้ว
วัดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณสามแสนกว่าบาท
ขี่ได้เลยเห็นบ่
ตามผมไม่เห็นแล้ว ต้องมาเห็นอีกด้วย
โอ้ แสน
ครับ
เอากับคุ้มได้ล่ะ งามงามไหมผมแล้วงามเลย สวัสดีครับ ขายแต่ประกันเถอะ อืมเขาแห้งแล้วผม เทเทละที
ชีวิตคือกัน
ผมมันต้องเปลี่ยนเครื่องใส่เครื่องของตัวไหนครับ
โตโยต้าสิบสอง อาร์
สิบสองอาเป็นเบนซินหรือดีเซล
เบนซิน
เที่ยวบ่ไหวบ่ครับ
เดี๋ยวนี้เขาไปเปลี่ยนเป็นดีเซลหมดแล้วครับ
แม่นบ่
รุ่นใหม่มันเฮ็ดรุ่นใหม่มันเฮ็ดเป็นดีเซลไหม
อ่าเพราะว่าแต่ว่าไอ้ของของบิว
คือแรงในสภาพโลก
อ่าครับครับ
แรงสามสิบสี่สิบ พอมันอยู่ในสภาพที่ บ่ได้มาแล่นเร็วชมรมผมก็ ยี่สิบสามสิบคัน
แม่นบ่ครับชมรม
ครับ
ขายมีขายคือกัน
มีขายเรื่อน
แต่ราคาก็ประมาณนี้
ขอขอมารณรงค์ไปนั่นนี่แน่ก็ขอ
โจ้ อืม
ขอชมรมไปเขาไป แย่เหียงไปงาน เรื่องมาเกียงแน่นู่นนี่นั่นไป แป้งป้องป้องแป้งแป้งเลยเบื่อดิ
โอ้คุณ คุณคุณ
เกี่ยว
มันมีดอกบ่ครับมีดอกกันเนาะ
มีดอกขาวๆ
อ๋อแต่ดอกมันสิเป็นทางชมพู
ครับดอก
นั่นแหละ เอามาสื่อที่แล้วมาเฮ็ดเอาคนที่เฮ็ดไฟมา มาที่มากก็มาทาสีเฮ็ดล่าง
ตั้งตั้ง
เอาแล้วเป็นจังบ้านเรือนแอร์นะครับมัน
บ่แม่นครับบ้านหนองบัวหลวง
อันนี้บ้าน นั่งน้องเรือนมา
หนองบัวหลวงบ้านหนองบัวหลวง บ้านหนองบัวหลวง
ปัจจุบันออกว่าได้ เขาเราพวกนี้เอาไปก็เป็นแบบผู้คนมีเงินเอาไปเก็บไว้บ้านไปทำเป็นอันนั้นอันนี้หรือพวกลูกนี่
ผมว่าประกวดแล้วครับตับเนี่ย
แม่นวะครับ
ตับเนี่ยเป็นทอนเป็นทอนผมว่าประกวด
เออ เพราะว่าสันมาเป็นล่ำนี่บ่เนี่ยมาแล้วก็ไปออกเอา
ปัด
เอื้อนอันกระหังนี่มันเป็นผีไทยเลยเด้
เออเป็นผีไทยมาเยอะกว่านี้อืม
ที่มีแต่ใส่เห็นไหม มันมีอันอัน
หางมีกระด้งกับบินยังนี่หรอ
โอ้อะไรนะ
คันผีฝรั่งมันง่ายมันบ่ต้องใส่หน้าตรงนี้คนหยังเอาผ้ามาห่มเสร็จ
อ๋อ เออ
เฮ็ดหน้าโหดๆพอจบ
แต่บ้านเฮา
เล่นได้ก็คือผีแม่นาคเป็นสีผีท้องตายท้องกลม
เอาซุปโฮมโฮมมาสิ
เออ แต่ว่าคันผีโชว์กล้ามเนื้อใส่ผักมามี
เออ
ขามีแข้งนี่โอ้
ต้องลำบาก
มันต้องหาพอบหลาย เฮ็ดง่ายกว่าผมบ่มีหยังญี่ปุ่นบ่ได้ย้านถึงเฮาได้เป็นหน้าขาวๆซื่อ
เออ เออหนาก็ขาวทาแป้งปากแดงๆ
เออ แม่น
บ้านเฮาเป็นตาย้านก็เป็นพวกกระสือกระหังนั่นแหละแต่มันผีอีหลีก็บ่ได้ว่าก็คือคนคนไผคนมันมาตามตามจินตนาการคนเนาะ
แม่น แม่น เฮาสิหนักไปทางปฏิญาณหน้าเละๆหน้าอิหยัง
ผีใต้ตะเกียง
ไปติดเกียงตอนแรกว่าเสียไฟใส่บ่ทันได้แล้ว อันนี้มันเป็น จำได้ว่าเป็นหน้าปกเทปของคณะเลเซปิน
มันบ่มันคือมันคนบ่ศีลเนาะบ้านเฮาแต่ว่าแต่ที่เป็นช่างนี่ก็มันบ่สร้างอะนะเฮ็ดจังไงมันก็บ่คือมันก็มันเป็นคนนักออกแบบนะมันตกแต่งภายในนี่มันวิชาไผวิชามันนี่
อืม
ยอมยอม
แต่ว่ามันเฮ็ดให้เขาบ่เป็นจังซี่ได้บัดนี้
รูปแบบแล้วแต่ผู้มักอะนะ แต่เฮานี่มันบ่มีพื้นฐานจากอันนี้ก็ว่างามอันนี้ก็ว่างามแต่เบิ่งแล้วมันผิดหลักมัน หก ปะ อืม โอ้ฝ่ายบ้านเลยนะเจิมพร้อม
โดนๆไปผมกับงานผมหลาย
อืม
พองานหลายเสร็จปุ๊บมันก็เด็กน้อยเขามาคือส่วนมากเด้อผมบ่มีนโยบายฝากลูกเด้แต่เขาก็เอามาฝาก
อื ม อืม
เด็กน้อยเขาก็บ่ได้ตั้งใจมันก็เล่นเขาเรื่องเรื่องไปบ่ได้สนใจเรื่องศิลปะเท่าไหร่มันก็เลยเอ๊ะจังซี่เฮาผิดวัตถุประสงค์มันก็เฮาอยากให้
ความแนวคิดครับความคิดเป็นอื
ครับความคิดมีความคิดสร้างสรรค์ให้จังได๋เด็กน้อยสิใช้ความคิดสร้างสรรค์ออกมาได้
ม อืมอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับ บ่จำกัดเขาบ่นะห้ามเขียนในกระดาษ เอ โฟร์ ห้ามเขียนในห้ามมึงเขียนได้ไสมึงก็เขียนแล้วมึงอยากเขียนมึงเขียนไป
อ่า อืมบ่แม่นมันก็บ่ได้ต่อยอดผู้ผู้ปกครองก็บ่ได้บ่ได้ทบทวนในสิ่งที่เขามานะบ่ได้ไปต่อยอดให้เขาบ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ่จำกัด เวลา ผมสอนให้เขามีความคิดสร้างสรรค์
อืม
ก็เขียนถ้าว่าผู้ใดมีแววแต่สมมติว่าเฮ้ยมันมีแววเว้ยแต่ว่าการสอนให้เขาคิดเป็นนี่ก่อนบ่มันจะเขียนเป็นอย่างเดียว
เอาพื้นฐานก่อน
ครับ
ว่าจะเหมือนมีของให้แล้วแต่ใครจะทำก็ลองทำเลย
เลือกใส่เอา เขาก็จะเห็นแนวถนัดเขาเนาะ
อ่า
เขาก็พยายามหาแนวถนัดเขาก่อนว่า
เออ
เอาละ
เออ
บางคนมักเขียนก็เว้ยเขาก็เขียนเลยเว้ยบางนี้ปั้นไปปั้นบางนี้มักฉีกกระดาษ
เออ เทียมันก็บ่บ่ได้มันบ่ สอนอยู่บนบ่ได้อยู่ในหลักการของศิลปะนะสอนวิชาศิลปะแต่มันผิดหลัก
แม่น เขามองว่ากูอยากเห็นทะเลสีแดงกูอยากไปฟ้องฟ้าเป็นสีแดง
บ้านเฮาคนมีหลายเนาะแต่ว่า แต่ส่วนใหญ่ผู้มาเรียนก็คือจังพี่วุฒิว่าล่ะมันบ่แม่นผู้มาเรียนผู้มาฝาก
ครับ
นี่พี่ก็คือนิสัย มันปอดแหกไปแล้ว
ตอนแรกนึกว่า ลงไปความคิด
ก็ใส่จุดพอ บ่เอาซองใส่ไฟบัดนี้เอามันหาด
แบบว่า
จากกัน
ยางไปไก่ติดปุ๊บฟงเลย
เออ
มีหลายอันอยู่ครับที่เป็นไฟเป็นไฟอัตโนมัติ
อืม
อ๋อครับเดิมเดิมทีก็ ไปได้วัสดุมาเขาเอาทิ้งจากที่ เพื่อนๆที่เขาสอนเกี่ยวกับสื่อทางการแพทย์
ครับ
แล้วเขาทิ้งก็เลยเห็นว่าเอ๊ะทำยังไงมันจะมีประโยชน์จากการวัสดุเหลือใช้พวกนี้ ก็เลยเอามาคิดว่ามันน่าจะเอามาทำอย่างอื่นได้ พอมองดูแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ นอกจากทำผี
อืม
ก็เลยเออลองเอาไปทำเพราะว่าไปเห็นที่ ที่อื่นๆเขาทำเขาก็ส่วนมากเขาจะทำที่สวยๆมีดอกไม้มีภูเขามีนู่นมีนั่นสวยงาม เราก็เลยเปลี่ยนแนวเอาแบบแนว น่ากลัวบ้าง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของสวนดุสิต
อืม
ก็คือสวนผีดุแต่เติมสลีต่อเต่าก็เลยสวน ผีดุ
ผีดุสิต
สิตครับ
อืม
ที่มา
ทำไมต้องบอกว่าผีดุเราป้องกันอะไรหรือเปล่า
เดิมทีก็กะว่าจะทำเรื่องของ เรื่องของวัฏชีวิตเช่นการเกิดแก่เจ็บตายอะไรพวกนี้ให้เป็นอุทาหรณ์นะครับให้สำหรับคนแล้วก็ทำในเรื่องรณรงค์ของการ ในเรื่องการขับขี่ว่าทำยังไงใส่หมวกกันน็อกแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงไม่ให้บาดเจ็บสาหัสอะไรเงี้ย พอหลังๆมา มันมี ลักเล็กขโมยน้อยบ้างอะไรนู่นก็เข้ามา ขโมยของก็เลยเออ ก่อนจะถึงตรงนั้นอ่ะ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า ก็ทำหลอกคนเล่นไปเผื่อเขาจะมีความโกเกียงมั่ง
อืม
ก็ มันกลายเป็นเรื่องสนุกไป
อืม
คนเห็นคนอะไรเขาก็เด็กๆเห็นเขาก็ชอบใจหัวเราะบางคนก็วิ่งบางคนก็ ร้องโวยวายแบบก็น่ากลัวอยู่บางครั้งก็เห็นแล้วก็ตกใจอยู่
อืม
ก็เลยเป็นที่มาอย่างนั้นแหละครับ
ครับทีนี้ในความตั้งใจที่เราทำนะวันนี้นี่เอ่ออย่างโจรคิดว่ามันกันได้ไหม
จริงๆมันกันไม่ได้หรอกครับเพราะพวกนี้มันยิ่งกว่าผีอีก ถ้าเห็นผีเห็นพวกนั้นมันยิ่งกว่าผีอีก ก็เลยกันไม่ได้แล้วก็เป็นเรื่องเอาเป็นว่าเรื่องขำๆไปเรื่องสนุกไปว่าคนผ่านไปผ่านมาได้เห็นเอ้ย เออแปลกดีนะตลกดีนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อบางทีในอนาคตข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้
อืมอืม
เป็นแหล่งที่ทำมาค้าขายหรือเป็นแหล่งที่ทำให้ ชุมชนแถวนี้เกิดรายได้บ้างนะครับ
เคยเคยมีคนเดินมาบอกเราไหมอุ้ยมันน่ากลัวเหลือเกินเอาลงได้ไหมคนชาวบ้านแตกตื่นเคยมีไหมฮะ
มีครับ
อืม
มีทั้งสองฝ่ายคือบางคนว่าทำทำไมเนี่ย โอ้ยปิดตาย่านให้
อืม
เจ้าบ่ย่านดิ
อืม
คือจริงๆผมเป็นคนกลัวผีนะครับ
อืม
แต่ว่าทำมาจริงผมไม่กลัวผมเฉยๆ
อืม
คนเขาก็มาบอกว่าโอ้ยเอาลงซะลูกหลานมันเป็นตาย่านพูด ผมก็บางคนก็มาผมโอ้ อุ้ยความคิดสร้างสรรค์สุดยอดเฮ็ดได้ยังไง
อืม
คิดได้ยังไงแบบเนี้ยก็อยากเอามาทำกันก็บอกว่าดีแล้วเราทำอย่างนี้ล่ะคนจะได้เป็นที่ ส่วนหนึ่งก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ คนมาอาจจะคุณอาจจะทำเป็นร้านกาแฟหรือทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้คนมาเที่ยวบ้างบ้านเราจะได้มี ความเจริญบ้างอะไรอย่างนี้ก็มีสองความคิดไป
โอเค